ได้ครับ
อุ้ยได้ครับบอกเบื้องหลังมันเป็นยังไง
เอ้ยอยู่ใส่วันนี้
<laughs>
เอามาปั่นเครื่องนี้แล้ว มานี่คุณ
แทปเปอร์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  แทปเปอร์อยู่ตรงศาลาอยู่ตรงศาลาครับ
อ่ะอันไหนคือศาลา
<coughs> ตรงกลางตรงกลางตรงกลางโอ้ยน้องนิววี่ชอบมาแบบ <laughs> ชอบมาจู๊แทนพี่เลยอ่ะน้องนิววี่นี่ประจำเลยฆาตกรคนต่อไปเลยอ่ะ จริงๆ
<laughs> ในเกมมีฆาตกรสองคน
พี่โดนจนได้ เออแม่งถือจนได้ เดี๋ยวพี่ไปจู๊อีกฝั่ง โอ้ยังก่อนเพื่อน หินก้อนเล็กไปว่ะ
กล้ามหลังผมมันกระดิกอยู่
โอ้โห
ต้องเว้าอีสานลง
<laughs>
อยาก อยากน้องอีก
โอ้ไม้หมดอ่ะ เล่นไปแผ่นเดียวเอง
โอ้ เสร็จแล้วครับ
สวยสวยสวย
อีกเครื่องหนึ่งใกล้เสร็จเอ้ย เสร็จแล้วครับ
พี่โดนแขวนใต้ดิน พี่ดิ้นสุดกำลังพี่ดิ้นสุดกำลัง โอ
มันสิว่าง
้
มันสิว่างแถบอีกเด้อนะ
ไม่ได้วางไม่ได้วาง โอ้ย5%เองโทนี่มาช่วยพี่จงเป็นพระเอกเป็นเหมือนดั่งฮีโร่ในละครช่องเจ็ด
โอ้โห มันก็ต้องแบบนั้นดี
จงเป็นพระเอกเป็นเหมือนดั่งฮีโร่ ในละครช่องเจ็ด เป็นเหมือนดั่งฮีโร่ ในละครช่องเจ็ด <laughs> จงเป็นเหมือนพระเอกหนังช่องเจ็ดโทนี่จงห้าวหาญ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
กำลังไป
มาไหม ช่วยเลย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  สวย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  สวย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 
มี แลนออกก่อนเลยแลนออกก่อนเลยแลนออกก่อนไป
อุ้ยน้องนิววี่เองเตะแถบ
อุ้ยน้องปูน น้องปูนน้องปู น
อุ้ย
โอ้ยอะไรบ้าง
แกให้กูแกให้กูแกให้กู
อะไรบ้าง ตันแล้วกูอีกตันแล้วกูอีกโคตรแม่งเอ้ย
เดี๋ยวนะนุก ปูน
โอ้ยโคตร
โอ้ ยโคนแม่ง
คุณลืมมองอ่ะ
วุ่นวายกันเบิด
โอ้เจอห้องวีทีเดียวเดี๋ยวนะเอา
มีลูกเองมีลูกเองอยู่มีลูกเองอยู่มี
ได้ไหม
โอ้ยเขาวางแถบอ่ะ
ลูกเองอยู่
น้องปุ่นอยู่ไม้ถูกแล้วเกลือ
มีลูกเอง
โทนี่ไม่ต้องรู้เองรีครบไป
มัก
รีครบไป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 เดี๋ยวพี่ไปดึง น้องปุ่นอยู่ในดิสปะคะ
อยู่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะสวัสดีน้องปุ่นด้วยนะคะ
ไปต่างรักไปต่างรัก
ถอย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 ก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน
ออกจากตรงนี้ออกจากตรงนี้
ออกจากตรงนี้
ออกนี้ ก็เลยบ่ได้ปั่นเครื่อง
มาฮิวก่อนมาฮิวก่อนเดี๋ยวไปช่วยน้องปุ่นเฮ้ยฮิวก่อน
ยุติลา
เฮ้ย น้องนิวี่ไปช่วยได้ป้าน้องนิวี่ไปช่วยได้ป้ามันไล่พี่ระวังแถบระวังแถบระวังแถบ
ได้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 
มันไล่โทนี่ว่ะ
ต้อง กดเข้า
น้องนิวี่ไปช่วยเลยค่ะโทนี่อย่าจูไปบ้านเล็กนะเขาจะไปช่วยกันอยู่
อยู่กับผมอยู่กับผมกำลังจะแตกผมกำลังจะแตก
ไม่แตกไม่แตกเขากลับไปเขากลับไปเขาโทนี่มาให้พี่ฮิวมาให้พี่ฮิวมาให้พี่
น้องปุ่นน้องปุ่นน้องปุ่นเอาแบบนี้เอาแบบตัวนี้
ต้อง
เจ้าหูบอวันหนึ่งหามันสีฟันข่อยข่อยได้ฮาร์ดนี้
จะล้มแล้ว
เนอะ
เอ้าวันหนึ่งหันข่อยได้ฮาร์ดนี้แฮะข่อยสวยแฮะเลย
วางหนึ่งหัน เอ้ยน้องปุ่นไม่มีทางหลังเหรอคะ
ไม่มีค่ะจะลุกเอง
เรียบร้อยสวยค่ะสวย
เอ้ยอันข่อยเห็นโทเทมไฟข้างเทิง
อ๋อ โทเทมไฟอยู่นี้โทเทมไฟอยู่บ้านเล็ก
บออยู่นี่มีอันนึง
แล้วที่อยู่ตรงนี้คือ
ทุก
อะไร
คนไปปั่นไฟเดี๋ยวพี่ช่วยน้องปุ่นเอง
ระวังแถบ
น้องนิวี่ลากออกลากออก น้องนิวี่ลากออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเขาเซตแท็บใหม่นะ
ค่ะลากออกไปเลย
เอาผู้ใดปั่นเครื่อง
อุ้
น่าเห็นเอ้ยแล้ว
ย มึงถอนโทเทมคุยอะไรมึงโทนี่น้องปุ่นออกตรงไม้นะคะน้องปุ่นออกตรงไม้นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค3 2 1โอ้ยพี่ไม่มีบอลโล่น้องล้มแน่เลยเดี๋ยวพี่บล็อกให้ทีนึงนะคะพี่บล็อกให้น้องทีนึง
อัน กำลังไปซอย
เดี๋ยวพี่บล็อกให้น้องทีนึงนะคะน้องตามหลังพี่มานะคะพี่บล็อกให้ทีนึง
มัน ฟังมันกำลังสิลงไป
ข้าวหนึ่ง
ซอยน้ำ
โอ้ย ออกไปออกไป
ออกไม่ได้
บอกโทนี่มึงแก่โทเทมคุยอะไรมึงเนี่ย
เย้ เย้เหลือคนเดียว
แตกทั้งคณะ
แล้วยังติดไอ้นี่อยู่ด้วยพี่ดินผีสิง
แตก แอบ
ฮึบนี่ไงเรา บักขาไล่กูต่อบักขามันไล่กูต่อโทนี่ น้องปุ่นน้องปุ่นน้องปุ่นเจอกันศาลามาฮิวก่อนน้องปุ่นมาเออคือ
ไปก่อนไปก่อนมีลูกเองมีลูกเอง
เหลือแต่กู
ไม่ทันละค่ะ
เดี๋ยวพี่จะลงไปช่วยเองพี่เข้าได้ปะเนี่ยทางเนี้ย โอ้โหไม่ได้ไอเวนเอ้ย
ไม่ได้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 
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
หูแล้วหูแล้ว
ซอยนั่งกันนั่นก่อนน่ะนั่งนอนอยู่นั่น
<laughs> เดี๋ยวให้มันอุ้มก่อนให้มันอุ้มก่อน มันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว นี่เฮียขวางไว้แม่งเลยมันเข้ายังไง มันเข้าได้ทางเดียว เดี๋ยวมันโดนแถบแน่
ผมมีบอลโล่ผมมีบอลโล่ให้ผม
ตายยากออกไปนะตายยากออกไปนะไม่ก็โดดไม้ออกไปนะเข้าใจปะ
ให้ผม
เฮ้ยมันเอาไปแขวนข้างนอกเหรอไอเวน โดดออกไม้ออกโดดไม้ออกโดดไม้ออกโดดไม้ออกออกทางไม้ออกทางไม้ออกทางไม้
ออกไปติลา
อ้าเจ้ออกไปแม่มึงอะ
มึงกับมาติลามึงกับมาติลา
มึงตายยากออกไปมึงตายยากออกไป
เด้อ เด้อเด้อ มึงเอ้ย เอาข่อยว่าแต่มันสิทะลุได้เฮ้ยผมข่อยยืนตรงนี้เลยให้มันติดแถบเจ้าของมึงมากูมีลูกเองมึงมา มาติล่ะ เอา
แต่ได้ไหมแอบตู้อยู่
แต่ได้แต่น้องต้องตายยากออกมาแต่อะ
ข่อยมีลูกเองข่อยมีลูกเองโอ้ยมันเจ็บแผล
อุ้ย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 ลุกลุกโทนี่ลุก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 
ลูกบอสลีโคซาดิวซาดิวซาดิวกำลังสิลุกกำลังสิลุก
ลุก
ได้แท้นอน
ลุก
เดี๋ยว
แล้ววิ่งออกไปก่อนมึง
ได้นี่แหละจังหวะนี้ลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกลุกลุกไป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 น้องนิวิขึ้นมาน้องนิวิขึ้นมาน้องนิวิขึ้นมา
จังหวะนี้ เล่น เล่น
อยู่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอุ้มกูเอ้ย
เอาแล้ว
บักคุย
บอโหแล้วกูแลหัน มีอันนี้บโล
ได้
เฮ้ยเขากลับไปเขาไปเขากลับไป
โบโลมึงไม่ติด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 
ไป เอา คือ
ตายยากออกมาตายยากออกมาฮึบ
บ่ติด
ไอ้ ตายยาก อ้าชืบ ไอ้ ตายยาก อ้าชืบ
โอ้ย โง่เกินตายไปเถอะ
ชืบชืบชืบมึงไปแต่น้องนิวี่กูมีทางหลังมึงไปแต่น้องนิวี่กูมีทางหลังกูมีทางหลังกูมีทางหลังกูมี
กำลัง บ่ได้ปั้นดอกเลียน
อุ้มกูดี
อย่าข้านครับ
อุ้มกูสิ อุ้มกูดีเฮ้ยอุ้มดิเพื่อน เชยอุ้มดีโอ้โหมึงระดับนี้ยังกลัวแทงหลังเหรออุ้มเพื่อน โอ้โหมันนับถอยหลังว่ะ5 4 3ว่ะมันนับว่ะ
นาบีอะ
เฮ้ยแทงหลังกูจะหมดแล้วเพื่อน เพื่อนเพื่อนอุ้มเพื่อนเพื่อนอุ้มเพื่อน
เดี๋ยวไปซอยเดี๋ยวไปซอยค่านี้
โอ้โห มันนับถอยหลังแล้วมันไม่อุ้มแล้ว โอ้
เอาปันเอาสบายใจ
ดูช่องพี่เอิงเองมากไปไอเนี่ยมันดูช่องพี่เอิงเองมากไป โอ้กูไม่ได้แทงพอเจอกันเลิกเล่น
เอากูเห็นยังก็เลยพ่อกู ก็เลย ย
ก็เลยยังไง
นี่แลนซิกแซกมา ดูเด้อดูเด้อขอไม้ก่อนหาไม้ก่อน
เออเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เปไม้เลยเปไม้เลยเปไม้เลย
ไม้ ไม่มีไม้ไม่มี ว้าว เนี่ยอีกเหตุผลหนึ่งที่ไดฮาร์ดไม่ติดคือกดไม้ไม่ได้เป็นที่อะไรโน้ตบุ๊ก
มึงเห็นหลุมป่ะเห็นหลุมป่ะโทนี่ out of school
ไม่เห็นเมื่อกี้มีเหรอ
ไม่รู้พี่ก็ไม่เห็น <laughs> โอ้ยกูเหนื่อยเฮ้ยเอ้ย หวยห้องวีโคตรโคตรเฮี้ยเลยอ่ะ
วุ่นวายกันชิบหาย มึงยังสิเฝ้ากูอีกอยู่บอกสนตีน
เราปั่นไป3เครื่องอ่ะมันหมดแล้วอ่ะมันจบแล้วอ่ะ
มาเดี๋ยว ขอจูอีกรอบนึงจะโชว์
เออได้พี่เอากล้องจับที่โทนี่เลยพี่เอากล้องจับที่โทนี่เลย
มา
<coughs> นั่นแหละนั่นแหละซ้ายมือซ้ายมือไอ้กูช่างโง่ <laughs> ช่างโง่
เดี๋ยวผม รีบตายเหอะพี่
<laughs>
ไม่เจ้ายุสายข่อยสีทาซองไฟสาย
เดี๋ยวเดี๋ยวลากไปไกล
ต้องให้
เจ้าบอเจ้ายุสายข่อยสีทาซองไฟสาย
เออไม่มึงไม่ต้องส่องหรอกมึงรอลงหลุมเหอะมึงอะน้ำหน้าอย่างมึงอะ
บอนี่
สู้เขาน้องนิวี่ไปให้ไกลฉีกให้ขาดเหมือนกระดาษ A4 เร็วเข้าไปไหมพลั่วพลั่ว มาดิวะ <coughs> สุดแมปสุดแมปสุดแมป สุดขวาต้องสุดขวา สุดขวาไปสุดซ้ายเกลือมึงเลิกวิ่งดิบักเวนมึงรอลงหลุมกูปวดหัวแล้ว
ก็ฝึกหมุนอ้อมอันนี้อยู่เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะติดเอ๊ะ รอลงหลุมลง
เอา เอาเสาหายเสาหาย
<laughs> มันไม่อุ้มเหรอ
มันอุ้มแล้วมันกำลังจะแขวน
หลุดหลุด
เอาดิวะก็ให้มันมาวิ่งหนีไปย่อใส่ วิ่งหนีโทนี่ปั่นไฟได้นะเนี่ย เจอย่อใส่ไปก่อน น้องนิวี่ห้องวีนะเนี่ยอ๋อมันลงไม่ได้
ไม่เป็นไร
เอ้ยเก๋
เออ
ทนเอ้ยฝึกวนฝึกวนจูงไม่ได้ก็เหมือนเดิมแหละโทนี่ นี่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 ฝึกวน โทนี่รอลงหลุมเขาฆ่าพี่นิวแล้วเขาฆ่าพี่นิวแล้วไปรอลงหลุม <coughs> มึงเลิกวิ่งดิมันมีรอยเท้า
เอ้ยเอ้ยพยักหน้าใส่นะ
เฮ้ยยักหน้าว่ะใครวะ
เออ
ก็รอดหนึ่งก็คือรอดหมดอะครับ รอดหนึ่งก็คือรอดหมดอะครับ
โรงเรียนกูเข้าแต่ไม่เข้าเรียนโว้
เออ โว้
ผมผู้
เอาไฟฉายไปส่องหน้าเขาทีหนึ่งแล้วค่อยลงหลุมต่อหน้าต่อตาเขาไป
รอดสู้ตา ได้ครับ
ล้มไม้เรียกล้มไม้เรียกล้มไม้เรียก กดลงหลุมเป็นไหมล่ะ
กดอะไร
กดคลิกซ้าย นี่ โทนี่กูเสียวว่ะ ส่องขึ้นฟ้าดิ <laughs>
<laughs>
ก็มาดิครับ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 เออเฮ้ยมาแล้วโทนี่ขวามือขวามือขวามือส่องไฟขึ้นฟ้าโชว์ส่องไฟขึ้นฟ้าโชว์เออคอนเสิร์ตเกิน <laughs> มึงโดนดิมึงโดนมึงโดนไอ้โง่เอ้ยมึงมันโง่ที่สุดในโลกใบนี้เลยวะ
เอ้า มันคานมันก็ลงหลุมได้เนี่ย เออให้กูออก
มึงมันโง่ที่สุดในโลกใบนี้เลยวะ
อะดรีนาลีนเว้ย ก็มาดิ มากูฝึกหมุนมาแล้ว กูฝึกหมุนมาแล้วไดฮาร์ดไม่มี
มีอันนี้อีกนะ
ทำไมไม่มีไดฮาร์ด โอ้นั่นไงมาอยู่ข้างหน้า
มึงมันช่างโง่ที่สุดในโลกเลยวะ ตั้งแต่เกิดมาในชีวิต กูไม่เคยเห็นคนโง่ขนาดนี้
เฮ้ยมีลูกเองมีลูกเอง
เฮ้ยมีลูกเองมีลุ้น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 
มีลูกเอง
กือ
เออ
เอ้าไม่ใช่มันถ้าเราคานเราก็ลงหลุมได้เนี่ย
ก็เขาตีมึงล้มปุ๊บเขาก็อุ้มมึงเลยไง
แพท เก่า
มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาไง นี่เขายั้งหน้าใส่มึงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เออ อยากมาเลย
ช่างโง่นัก
ก็ช่าง ก็ได้สองหน้า
<laughs> แค่นี้ก็ดีใจด้วย
ยังแสบ
โอ้โหแล้วไปถอนโทเทมที่ดินผีสิงคำสาปนรก แตกเลยน้องปุ่นไปคนแรกเลย น้องปุ่นแทงหลังน้องปุ่นไปไหนคะ
หนูไม่มีแทงหลังพี่เอิง
เกื อด